เวลาคนสร้างตัวตนน่ะอย่าไปกลัวที่จะให้คำแนะนำฟรีๆ ให้ความรู้ฟรีๆ สอนเทคนิคฟรีๆ แม้กระทั่งเป็นเทคนิคที่คุณขายอยู่ในสินค้าคุณ เป็นเคล็ดลับที่คุณขายอยู่ในคอร์สคุณเลยก็แล้วแต่ อย่าไปกลัวที่จะเอามาแบ่งปันฟรีๆบ้างครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของการที่คนคนหนึ่งจะเลือกซื้ออะไรจากคุณน่ะมันคือความเชื่อใจ แล้วถ้าเกิดคุณให้แบบกักๆคุณขี้งก ฟังแล้วมันไม่ได้อะไรเลย แล้วคุณเองอาจจะขายของรอแบบว่าถ้าเกิดอยากได้ของจริงนะต้องไปซื้อในคอร์สต้องไปซื้อสินค้าอย่างเดียวเลยอ่ะเขาจะไม่เชื่อใจคุณหรอกเขาจะรู้สึกว่าคุณต้มตุ๋นหรือต่อให้คุณไม่ต้มตุ๋นอ่ะเขาจะรู้สึกว่าไอ้นี่มันเก่งจริงนะแต่มันไม่จริงใจและเขาจะเปิดใจซื้อยากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณให้ฟรีๆแนะนำฟรีๆให้สิ่งที่เขาไปทำตามจริงได้ฟรีๆในคลิปในคอนเทนต์หลาย ๆ ครั้ง พอคุณเรียกเก็บเงินในครั้งต่อไป มันจะมีโอกาสที่เขาจะจ่ายตังค์มากขึ้น ถ้าเกิดเขาทำตามคุณมาแล้ว 9 ครั้ง และมัน work ทุกครั้ง ครั้งที่ 10 ที่คุณเก็บเงิน เขาก็จะเชื่อว่ามัน work และเขาก็จะพร้อมจ่ายเงิน เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวที่จะต้องให้อะไรฟรีๆก่อน จุดประสงค์ไม่ใช่เรื่องการกักความรู้ไว้ขาย แต่ถ้าคนไม่เชื่อใจแต่แรกขายยังไงมันก็ขายไม่ได้ แค่นั้นเลย